สวัสดีครับ นอกจากเหรียญรุ่น2เหรียญสร้างบารมีแล้วนะครับ อีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ อีกหนึ่งประเภทแล้วกันนะครับ ก็คือรูปหล่อ รูปหล่อลอยองค์ รูปหล่อก้นอุดมวลสาร นี่คือเหรียญรุ่น2เหรียญสร้างบารมีเนี่ยออกเมื่อปี 56 นะครับ ถัดจาก เหรียญ มา1ปีก็คือ ปี 2557 เนี่ย มีการสร้างรูปหล่อขึ้นนะครับ เนื้อ ทองแดงรมดำเนี่ย500 องค์ แล้วก็เนื้อทองระฆัง ก้นอุดมวลสารเนี่ยอีก450 องค์นะครับ มีจะเป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับ ซึ่งเป็นยุคต้นๆนะครับ รูปแบบของการจัดสร้าง รุ่นนี้นะครับ คือ ผู้ที่ เป็นแม่บทก็คือดร.อรุณทิพย์ สร้าง ถวายแก่หลวงปู่ แต่ผู้ที่ทำนั้นคือหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลานั้นนั่ง อุดมวลสารเองทีละองค์นะครับ รูปหล่อนะฮะ หรือว่าองค์หล่อนั้นจะมีรายละเอียดต่างจากเหรียญนะครับ ก็จะมีมนต์เสน่ห์ของ พิมพ์ทรงรูปแบบรายละเอียดเนี่ย ต่างกันนะฮะ รูปแบบพุทธาภิเษกก็ปลุกเสกเหมือนเหรียญรุ่น2ครับ แล้วก็ผงตะไบทองที่เป็นมวลสารหลักๆนะฮะ พระแท้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งในจำนวนเพียง 450 องค์ของตำนานบ้านธาตุประทับขึ้นสู่ทำเนียบความนิยมนะครับ รูปหล่อเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามผมชอบมากทีเดียวนะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับสำหรับผู้ที่ สนใจในเนื้อหาหรือว่าพุทธคุณวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา นิยมพระแท้นะฮะจะมีมูลค่านะครับ ซึ่งเป็นการถูกพูดถึงค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็ลงกล้องมาเราก็จะพบนะครับ พบเม็ดตานะครับ พบริ้วรอย รายละเอียดเยอะนะฮะ เห็นว่าเป็นองค์หล่อลอยองค์ก็ เห็นไหมครับ จะมีผิวเป็นคล้ายกับผิวมะระนะฮะ พระผงสเปรย์ทองเนี่ย พระยุคต้นๆเนี่ยก็เป็นมวลสารเดียวกันที่ใช้อุดนะครับ จะพบรอยประกบพิมพ์นะฮะ บริเวณ ข้างตัวองค์บริเวณหัวไหล่พาดลงมา รอยประกบพิมพ์เนี่ยจะต้องเรียบร้อยมากแบบนี้นะครับ เนื้อทองระฆังหรือว่าเนื้อทองฝาบาทนี่เองฮะสวยงามจริง ด้านล่างจะเขียนไว้นะครับ ชัดเจนว่า หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เป็นของหายากอีกหนึ่ง วัตถุมงคลนะฮะ ของหลวงปู่ที่ท่านทำเองปลุกเสกเอง นะครับ เราก็เป็นหนึ่งในจำนวนที่ ได้ครอบครองได้ใช้นะฮะ ผู้ที่ต้องการ รูปหล่อรุ่น2นี้ก็ผมก็แบ่งปัน16,000 บาทนะ ต๊อกกาฬสินธุ์เป็นคนแบ่งปันพุทธคุณนี้มา มวลสารที่ใช้อุดก้นนะครับก็จะเป็นผงตะไบนะครับหนึ่งอย่างแล้วก็ เป็น รายการ มวลสารที่หลวงปู่ศิลาท่าน ใช้ทำพระในช่วงนั้นนะ จะมีรูปถ่ายด้วยนะครับ ของการนั่งทำรุ่นนี้แล้วก็รูปหล่อเปตง พระดีปีลึกนะครับรูปหล่อนี่ โดยสถิติบนพื้นที่ซื้อขายหลักๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าที่สูงนะครับ อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านได้ สร้างสรรค์ไว้นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อพ่อเดิมรูปหล่อของปู่หมุน หลวงปู่หงส์นะนี่ก็อีกหนึ่งรูปหล่อ ที่มีมูลค่าครับหลายๆรุ่นครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาเนี่ย ยิ่งเป็นยุคต้นแล้วเนี่ยโอ้โหก็ยิ่งเป็นยอดความนิยมนี่คือหนึ่งในทำเนียบวัตถุมงคล รูปหล่อก้นอุดมวลสารและรองฝาบาท